สวัสดีทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับทหารเรือสุดหล่อ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 30 แน่นอน เราก็ต้องมาเปลี่ยนผล ตอนนี้ผมก็ได้เวลาที่จะกินผลใหม่ หลังจากที่เราได้เปิดโหวตไป ก็มีคนบอกว่าให้กินผลกิโล มันฟาร์มง่าย และก็มีคนบอกว่าให้กินผลกราวิตี้ มันเป็นผลที่ฟาร์มง่ายที่สุด แต่จริงๆแล้วแอดมินผมหลอกผม ผลกราวิตี้นั้นมันเป็นผลที่กินแล้วฟาร์มยาก ฟาร์มยากมากๆ แต่ฝีมือระดับผมแล้ว ผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะฟาร์มยากฟาร์มง่าย แน่นอนเดี๋ยวกินมัน แล้วผมก็จะกินมันเดี๋ยวนี้ ครับครับครับฝากติดตามคาเกมสตรีมเมอร์ไทยกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนบอกว่าผมมอร์มิ่งเนี่ยครับวันนี้เราอยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Roblox Bloxfruits นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่างที่ต้นคลิปเราได้กินผลใหม่นะครับก็คือผลกราวิตี้เข้าไปนั่นเองนี่ครับแต่จริงๆแล้วนะครับแอดมินมันหลอกผมว่าผลกราวิตี้นั้นมันฟาร์มยากที่สุดในเกมผมก็อยากจะรู้จริงๆมันฟาร์มยากขนาดไหน มันจะยากอะไรขนาดนั้นว่าเราเป็นตัวตึง Roblox อยู่แล้วไหนลอง test skill สักทีดิเฮ้ย โบะ ดูจาก skill หนึ่งก็รู้แล้วว่าฟาร์มง่ายโคตรกากก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man นะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้รับชมเสมอแล้วก็มีสติกเกอร์ให้คุณได้ใช้ด้วยนะจ๊ะ มาก่อนหนึ่งก็ต้องซูมออกก่อนเดี๋ยวผมจะขอไปเก็บกล่องเสร็จใช่ป่ะแล้วก็ไปสุ่มผลสักทีนึงนี่เผื่อจะมือทองเฮ้ยซื้อได้เลยสุ่มผลปีศาจ yes sir ซื้อโบะเข้าไปเฮ้ยผลควัน ในกระเป๋ามีไหมเนี่ย มีแล้วไง ไอผลที่กูไม่มีก็ไม่ให้ไอผลที่กูมีให้กูจังเลย ไปฟาร์มเดือทุกคน ชื้อไปที่หน้า map เลยเอาตั้งแต่เริ่มเลย กล่องนี่เป็นเงินเป็นทองนะพอเงินหมดนี่มันจะแย่นะ เดี๋ยวลอง test ไอตัวนี้ดิเอาไอตัวนี้ก่อนเลยไกลไหม skill เนี่ยโบเฮ้ย skill มันไกลอยู่ ใครว่า skill gravity มันกากวะเฮ้ย เดี๋ยวกดไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโบเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ อ่ะตอนนี้ความชำนาญหรือว่ามาร์ทของเรานั้นขั้นหนึ่งนะครับแต่รู้สึกว่า skill แรกจะ รีนานหน่อยนะครับ โอ้ โห แต่มันมอนกระเด็นเลยนะมอนมันกระเด็นเราก็กระเด็นนะครับเลือดลดด้วยนะครับ <laughs> เลือดลดไม่อะไรฮาคิหลุดเลยนะครับ โบ๊ะแต่ผมว่ามันดีนะถ้าแบบลากมาเป็นกลุ่มแล้วก็ผลักต้มทีเดียวนะกราวิตี้นะ มอนไปไหนวะ ต้องค่อยๆหล่อยนะครับเพื่อจะให้มาร์ทเราโหต่อไปมาร์ทเวล100เลยเนี่ยให้ตายสิเอานะ EP นี้ผมคงทำถึง300ไม่ไหวนะครับอาจจะต้องแบบมีหยุดพักบ้างนะครับทุกคนก็อาจจะหยุดไว้ที่200แล้วกันนะครับเพราะมาร์ทล่างสุดเนี่ยคือแบบไอ Meteor Rain เนี่ยคือแบบว่ามัน มา300นะครับคือมันเยอะเกินไปนะครับผมว่าผมไม่ไหวแน่นะครับผมต้องตายแน่ๆขนาด EP ที่แล้วนะครับลาก90เวลอ่ะ ผมยังอัดข้ามวันน่ะเอ้ย สงสารผมหน่อยเฮ้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนไม่งั้นผมตายแน่จริง คือให้ผมลากมาร์ทยัน300นี่ผมตายดีกว่าทุกคน <laughs> ผมขอยอมตายดีกว่าอ่ะในที่สุดเราก็มาถึงตรง map แรกๆแล้วนะครับตอนนี้ผมคิดว่าอันนี้ผมลากมันมา3ตัวได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาเซตนี้ดอกเดียวแบบตุ้มเดียวเลยแบบว่ามาร์ท100เลย เวอร์ไปเวอร์ไปนะครับมา ลากมันมาทีเดียวเลยนะครับ ชื่อตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาสิจ้าพี่จ๋า เอ้ยมา แล้วผมจะลองผลักมันทีเดียวนะทุกคน ตั้มอุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะดูดิผมว่าแรงอยู่นะทุกคน เอาเรื่องอยู่อะ แต่มอนมันตีเราโดนไหมโดนโดนโดนเฮ้ยตอนนี้เราไม่ใช่ผล สายฟ้าเราไม่ใช่ผลควันเราไม่ใช่ผลแมกมาแล้วนะครับโดนนะครับโดน damage นะครับต้องเล่นอย่างระมัดระวังแล้วนะครับถ้าไม่เปิดฮาคีนี่คือ บอกตรงนะครับ เสียงตายครับ <laughs> เสียงตายครับ skill รีแล้วก็ผลักต่อครับ แล้วก็ลากมารวมกันใหม่มาพี่มาเร็ว ต้องหลบดีๆนะครับไอ้พวกนี้มันต่อยแบบว่า แผ่นดินแยกนะไอ้พวกเนี้ย เห็นนะเห็นว่าเห็นว่าถ้าไม่เปิดฮาคีนี่เมื่อกี้โดนนะครับโดนนะ โบ๊ะเข้าไป แล้วก็รอมันลุกมาแล้วเอาใหม่เอื้อหน้าหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นนะเห็นนะโดนนะครับโดน ถ้าแบบเทคนิคเราแบบ ไม่ค่อยดีนี่โดนนะครับโดนเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอ test skill ไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนได้ชมนะเอ้าแล้วมันกระเด็นไปทางนู้นโอ้ ไอ้บ้าเอ้ย เป็นไง ขู่ขาดไม้อีกเวลหนึ่งจะปลด skill F อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งสู้ต่อเลยแล้วกันนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วไปไล่ต่อยมันก่อนเลยดีกว่าโหได้ทุกคน มา พึบพึบพึบ spacebar ก่อนแล้วก็เข้าไปไล่ต่อย ชึกจึกจึกเลยเนี่ยไอตัวนี้เลยนะ โดนมันโดนนั่นน่ะโดน damage นั่นน่ะทำเป็นเล่นไป ปุ้ง มาแล้วครับตอนนี้ก็มาดู skill F กันนะครับ เฮ้ยสเก้ เฮ้ยทุกคนผมยกหินบินได้เว้ย เอ้ยเคลื่อนที่ได้เว้ยโคตรสุดอะ โหนะโหนะ ไม่ธรรมดาเว้ยผลนี้มันก็ดีเหมือนกันนี่หว่าใครว่าผลมันกากเฮ้ย ไหนลองดูดิมี damage ไหม ถ้าบินชนโดน damage ป่าวะ ไม่มี damage นะทุกคนไม่มี damage เนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่อย่างเดียวนะดังนั้นเดี๋ยวผมก็ฟาร์ม มันต่อยสวนมาผมจะตายว่ะทุกคน อู้ เอาจริงก็ยากอยู่นะ <laughs> ก็ยากอย่างที่มันบอก <laughs> มาร์ทขั้นแรกไอ้ skill 2ก็ปลดขั้นที่100ด้วยนะถ้าไม่มีหมัดนี่คือแบบงานเข้าเลยนะดูดิ นี่ขนาดมอนที่เพิ่งมาตอนจากโลก1มาโลก2นี่มอนตัวแรกนะดูดิอุ้ยโดนมันต่อยจะตายโดนมันต่อยจะตายอุ้ย ตายจริง <laughs> ตายจริงครับทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยากอยู่ยากอยู่ ยากตรงที่เราโดน damage แล้ว skill เราไม่ได้แรงอะไรขนาดแบบว่าปิดมอนได้แล้วก็แบบ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ จริงเอาเรื่องครับเอาเรื่องยาก แต่ผมก็จะพยายามบุ้ง โหท่าตัวหนึ่งได้มาสอง ถ้าไม่เปิดฮาคีนี่ไงขนาดเปิดฮาคียังโดนอ่ะ <laughs> โอ้ยตายเดี๋ยวพี่จ๋าอย่าทำผมพี่ พี่ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกันพี่61แล้วทุกคน <laughs> เปิดฮาคีไปต่อยกับมันอะโอ้ดูดิขนาดเปิดฮา <laughs> ยากจริงน้องว่านพี่ขอโทษที่บอกว่ามันกาก มันยากจริงว่ะ <laughs> โอ้ยแล้วมันกดเจอีกแล้วมันกดอีกโอ้ย มันเหมือนกับเอาชีวิตไปแลกกับมอนนะทุกคน ต้องแบบ แล้วกว่า skill มันจะรีอย่างเงี้ยมันก็นานอยู่งั้น EP นี้ผมเปลี่ยนใจแล้วขอเปลี่ยนเป็นแค่2 skill กัน EP หน้าเดี๋ยวมาเอาจบเลยแล้วกันนะ <laughs> ดูดิโอ้โหโคตรแรง <laughs> ยากอยู่ยากทุกคนยากอยู่ ถ้าเลเวลไม่เยอะเนี่ยขนาดผมว่าผมเวลเยอะกว่าไอมอนตัวอ้าวไอมอนตัวนี้เยอะเลยนะครับทุกคนผมยังโดนอ่ะ ดูดิต่อยผมจะตายอ่ะเลือดผม 3,000 ด้วยทุกคนดู <sighs> ผมเอาตัวเองมาทรมาน หลังจากนี้รับรู้ได้ถึงความทรมานเลยว่า มันต้องยากแน่ๆ <laughs> มันยากจริง 68แล้ว <laughs> 68แล้วขอเวล100แล้วกัน EP นี้ผมขอไม่ทำสคริปต์แล้วกันนะครับ 70แล้วทุกคน <laughs> ในการละต้องแบบ อาศัยเทคนิคกับมันหน่อยละ โอ้โหไม่ตาย ขนาดมอนตัวแรกของแมปอะโอ้ย 72แล้วทุกคน เอาผมเอาสุดแล้วไม่ว่าผมจะตายกี่ครั้งก็ช่างมันแล้วกัน ถ้าใครแบบว่าขยันนะฝากนับให้ผมหน่อยนะครับว่าผมตายกี่ทีแล้วนะครับ 73แล้วทุกคน ยากจริงว่ะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอ๋อพี่อ๋อพี่อย่าทำผมพี่ 75ทุกคน ไม่น่ากินเลยว่ะ กูไม่น่ากินเลย ใครมันสั่งใครสอนให้กูมากินผลแบบนี้วะเนี่ย โอ้โห แล้ว skill รีนานไม่พอไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ ไม่มี skill แบบต่อเนื่องแบบ combo ก็คือ โอ้แล้วแบบว่า ผลมันโดนมอนต่อยด้วยนะ โอ้โห แบบว่า ยากอะจริงยากยากเลยนะครับ ไปตีตัวนู้นเหมือนเดิมด้วยโอ้โห อ๋อใจเย็นพี่ โอ้โห แล้วแม่งหลบ แม่งหลบเดี๋ยว โอ้โห พี่จะโหดไปไหนครับพี่ชาย ไปตีตัวนี้ดีกว่า โอ้ทรหดจริง EP นี้ทรหดจริง แล้วลากไอ้พวกนี้ดีกว่า3ตัวเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะใกล้เวล100มากขึ้น อย่าโดนมันต่อยอย่างเดียวพอ อ่ะ แล้วมัน F แล้ว F มันไม่มี damage อะทุกคน F มันใช้เคลื่อนที่อย่างเดียว อ่ะค่อยๆลากค่อยๆลาก ว้าวว้าวว้าว โหดเกินพี่ แต่ตัวนู้นอยู่นู่นอีกโอ้ย ใครว่ามันฟาร์มง่าย ถอนคำพูดได้ไหมเนี่ย มันฟาร์มยากเอาเรื่องเหมือนกันอะไรว้าวโดน หาขี้กระจายกันเลยทีเดียวว้าว โดนจริงว่ะทุกคน เฮ้ย EP นี้โดนว่ะ แล้วค่อยๆ step ไปด้วย EP ทรมานตัวเองจริงว้าวว้าว อะไรของกูเนี่ยกูกินทำไมเนี่ย โอ้ใช้แบ็คมาตื่นก็ดีทุก skill อยู่แล้วแม่งกูมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย กูทำให้ตัวเองทรมานทำไมวะเนี่ยว้าวว้าว มาพี่ ทางนี้พี่ทางนี้พี่ เอ้ย81เลย จะตายจะตาย แล้วนะ เอาอีกแค่นี้อย่าไปยอมแพ้ มีแต่เด็กน้อยนั่นแหละที่ยอมแพ้ เรามันเด็กใหญ่มาเลย นะสองรอบนี้ก็100แล้วมั้งโหได้เห็น skill 2แล้ว ขี้ๆบอกเลยกราวิตี้มันผลขี้ๆ ผลเด็กเล่นน่ะ เอาก่อนเลย ผมเอาก่อนเลยไหนๆก็ skill จะรีแล้วโอ้โหกระเด็นไปนู่นอีกอะ โอ้โห นี่ โอ้แล้วมันกระเด็นไกลจัดเลยทุกคน ก็เดินมาดิพี่ โอ้เดี๋ยวฟาร์มยากตรงนี้แหละตรงที่มันรีแล้วมันมอนก็ไม่ว่าไอมอนก็กระเด็นไกลโพด มาดูกันว่าจากมาร์ท1ถึงมาร์ท100เราใช้เวลากี่นาทีสำหรับ EP นี้นะครับ จะไม่มีการ time skip ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล่อมไปนู้นปะล่ะล่อมไปตรงไอ้พวกสั่ง โหกูบอกกูจะล่อมันไปทางโอ้นโอ้ย กูบอกกูจะล่อมไปทางนู้นมันก็กระเด็นมาทางนี้อีกโอ้หัวจะปวดกับมึงว่ะ นี่ยัดหน้าเลยไม่สนใจแล้ว มัดยัดหน้าอย่างเดียววันนี้ ยิง85ด้วย ดู200โอ้โหให้ตายเหอะลูกพี่ แล้วผลนี้โดน damage ด้วยประเด็นอ่ะโอ้ย โอ้ย มึงไม่ฆ่ากูให้ตายไปเลย ตายจริง <laughs> ตายจริงโอ้โห มันยากมันเย็นเลยขนาดนี้วะเกินไปเปล่า เฮ้ย โอ้ยโดน เข้าไปเดี๋ยวจะตายอะไรวะเนี่ยโอ้ย86แล้วอีก14เวล ใกล้แล้ว อีก14เวลอีก14เวล เฮ้ย88 อ้าย ผลักมันให้เป็นแนวเดียวกัน มันจะได้ง่าย บุ้ง ค่อยๆลากค่อยๆลาก step เราต้องใช้ step ว้าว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  นั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วก็มารวมกัน ยิงอีก โอ้โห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  สามทางเลยพี่สามทางเลยอ่ะพี่ เกินไปพี่เกินไปครับพี่ เดี๋ยวอีกรอบนึงก็น่าจะตายหมดแล้ว โอ้ยกระเด็นแบบนี้อีกแล้ว โอ้โหกราวิตี้กู กว่าจะสุ่มได้ก็ว่ายากแล้ว เจอการฟาร์มเข้าไปอีกโอ้ยากกว่าอีกเดินมาดิพี่ โอ้ สุ่มหมอก็ว่ายากแล้ว89เราสองตัวนี้น่าจะ90ได้อยู่ว้าย ปุ้ง91มา ว้าย ปล่อยสวนเลยไม่สนใจแล้วเฮ้ย ไม่โดนด้วย โอ้โห skill F ก็มี damage ให้กูก็ไม่ได้อ้าว ไม่โหดกันไปไหนเนี่ย โอ้ยเราไม่ขึ้นด้วย เฮ้ย93แล้วทุกคน อีก7เวลอีก7เวล เอามาต่อยแม่งให้ตาย มาต่อยหน้าแม่งให้ตายดิมาดิ94เฮ้ยกูตายแล้ว กูเอาใหม่ไหมกูไม่ยอมแพ้ โอ้ย ใครว่ากินกาเวตี้แล้วฟาร์มง่าย บอกเลย นับครั้งตายได้เลยอะ95เว้ยอีก5เว้ย96 มากูต่อยกับ นี่ อีก4เวล กูจะแก้แค้นกูจะกลับมาแก้แค้น มึงใช่ไหมต่อยกู โอ้กูทรหดเดี๋ยววะ97 อีมึงใช่ไหม skill ใส่มันเลย เอ้า โอ้ยมันก็ฟาร์มยากอยู่แล้วจะปล่อย skill ผิดอีก กูจะตายแล้ว ทำไมมันฟาร์มยากฟาร์มเย็นนี่ขนาดนี้ เหนื่อยใจว่ะ ไม่น่ากินเลยกูเอา โอ้ย หมามันก็ขึ้นยากอยู่แล้ว โอ้ย ไม่ขึ้นด้วย สุดยอดจริงพวกมึงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ กูท้อแล้วนะ โอ้โหยิ่งตายยิ่งเกิดไกลจัด นี่ผมตายครั้งที่เท่าไหร่แล้วทุกคน98แล้ว จะหวดจนตัวตาย ตัวตายแต่ใจสู้โอ้โหยิง skill ว้าว 99 โอ้ย มันดูไปว่ามึงกับกูต่างกันก็แค่เสื้อผ้า เอา แม่งเอ้ยกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้วถ้าได้ skill X มันคงจะง่ายกว่านี้ ยิง ตอนนี้เราก็ได้ปลด skill X แล้วนะทุกคน X มันต้องงี้ดูวะโอ้ยอลังการจัด มาดิอันนี้กูไม่กลัวพวกมึงแล้ว แล้ว skill รีนานพอกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวลองมันรวมกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะลอง test แบบว่า test skill X นะครับว่ามันทำให้รอบข้างแบบหยุดนิ่งเลยนะทุกคนโคตรโกงจัดดูเลย แล้วก็ยิงซ้ำต่อเลยเฮ้ยผมว่าโหดนะผมว่าโหดอยู่นะ นี่ได้ skill X มาแล้วเดี๋ยวผมลาก2เลยนี่ดูดูอ้าวว้าว ดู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  เห็นนะ นิ่งเลยนะครับ ปุ๊บแล้วก็ยิงต่ออุ้ยโหดโหดโหดเอาเรื่องเอาเรื่องว้าวว้าวว้าว ให้มันได้อย่างนี้ X ต่อเลย โคตรโหดอะครับเป็นไงทุกคนเอาเรื่องวะ เฮ้ยมา102แล้วเว้ย มา200ก็อีกไม่ไกลแต่ไม่ใช่ EP นี้พอ EP นี้ก็อัดมาจะครึ่งชั่วโมงละโอ้ให้ตายดิ <laughs> โหดร้ายจริงๆพี่จ๋า มันไปไหนแล้ว อ๋อ โอ้โหไม่โดนโอเค เรียบร้อยเก็บกล่องเลย ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะสรุป skill ให้ดูนะครับมา skill Z นะครับมันจะเหมือนการผลักนะครับ ปุ้งแล้วก็ skill X นะครับ โหดจัดๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะมาฟาร์มหมาแบบ เอาให้สุดเลยนะแล้วก็ skill F นะครับใช้ในการเคลื่อนที่นะเหมือนกับว่าจะเกี่ยวกับพื้นที่ยืนด้วยนะครับเพราะตอนแรกผมยืนตรงพื้นหญ้ามันก็จะเป็นสีเขียวตอนนี้เป็นพื้นเป็นพื้นสีขาวแล้วก็ขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับส่งเราไป1 ล้าน sub นะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยนะขอบคุณที่เราชมจนจบครับแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม